สวัสดีค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั่วโมงนี้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องส่วนต่างๆของรูปวงกลมไปแล้วใช่ไหมคะ ในชั่วโมงนี้เราก็ไปเรียนเรื่องการสร้างรูปวงกลมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปตัวอย่างให้นักเรียนดูเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวให้นักเรียนดูคลิปให้จบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสร้างรูปวงกลมกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ หลังจากที่น้องๆ ได้เรียนเรื่องส่วนประกอบต่างๆ ของรูปวงกลมกันแล้ว วันนี้จอยกับปุ๊กจะพาน้องๆ ไปเรียนวิธีการสร้างรูปวงกลมขนาดต่างๆ กันโดยใช้วงเวียนค่ะ เราไปพบกับจอยกับปุ๊กกันเลยค่ะ สวัสดีจ้ะปุ๊ก ทำการบ้านเสร็จหรือยังจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า จอยล่ะ เราก็เสร็จแล้วจ้า ปุ๊กจ๊ะจำที่เราเคยพูดถึงเรื่องวงกลมกันได้ไหม วันที่จอยไปทำการบ้านที่บ้านเราใช่ไหม มีอะไรเหรอจ๊ะ ปุ๊กรู้ไหมว่าเราสามารถสร้างรูปวงกลมขนาดต่างๆได้ด้วยนะ โดยเราจะใช้วงเวียนในการสร้างรูปวงกลมจ้า ใช่แล้วจ้า ถ้าอย่างนั้นเรามาสร้างรูปวงกลมโดยใช้วงเวียนกันเถอะ ได้จ้า แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนส่วนประกอบต่างๆของรูปวงกลมกันนะจ๊ะ วงกลมประกอบด้วย จุดศูนย์กลางคือจุดคงที่ที่อยู่ศูนย์กลางของวงกลม และอยู่ห่างจากเส้นรอบวงเป็นระยะคงที่ เส้นรอบวงคือเส้นโค้งที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันตลอดเส้น รัศมีคือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายจุดหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม และจุดปลายอีกจุดหนึ่งอยู่บนเส้นรอบวง เส้นผ่านศูนย์กลางคือส่วนของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดศูนย์กลาง และมีจุดปลายทั้งสองอยู่บนเส้นรอบวงจ้า และการเรียกชื่อรูปวงกลมอาจเรียกตามชื่อจุดศูนย์กลาง เช่น รูปวงกลมที่มีจุด A เป็นจุดศูนย์กลาง เรียกว่ารูปวงกลม A เมื่อเรารู้ว่าส่วนประกอบของวงกลมมีอะไรบ้าง การสร้างรูปวงกลมก็ไม่ยากแล้วจ้ะ การสร้างรูปวงกลมโดยใช้วงเวียนมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 กำหนดจุดศูนย์กลางของวงกลม ในที่นี้กำหนดให้เป็น A ขั้นที่ 2 กางวงเวียนตามรัศมีที่ต้องการ โดยเทียบความยาวของรัศมีกับไม้บรรทัด ขั้นที่ 3 กดปลายเหล็กแหลมที่จุด A ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วเขียนรูปวงกลม โดยรอยดินสอที่เกิดจากวงเวียนเรียกว่า เส้นรอบวง เรามาลองดูตัวอย่างกันดีกว่านะจ๊ะ ตัวอย่างที่ 1 จงสร้างวงกลมที่มีรัศมียาว 2 เซนติเมตร โดยใช้วงเวียน วิธีทำขั้นที่ 1 เราต้องกำหนดจุดศูนย์กลางก่อน โดยกำหนดให้เป็นจุด A ขั้นที่ 2 เพื่อสร้างวงกลมรัศมียาว 2 เซนติเมตร จึงกางวงเวียนให้ปลายเหล็กแหลมกับปลายดินสอห่างกัน 2 เซนติเมตร จากนั้นขั้นที่ 3 ใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง โดยกดปลายแหลมของวงเวียนที่จุด A แล้วเขียนรูปวงกลมจ้า ถ้าเราไม่รู้ว่ารัศมีคืออะไรล่ะจ๊ะ ถ้าเรารู้แต่เส้นผ่านศูนย์กลาง เราจะสร้างรูปวงกลมได้ไหม ได้สิปุ๊ก จากที่เรารู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างรัศมีและเส้นผ่านศูนย์กลาง คือรัศมียาวเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวเส้นผ่านศูนย์กลาง หรือเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาวเป็น2เท่าของความยาวรัศมี ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางคือเท่าใด เราก็สามารถหารัศมีได้ โดยการนำความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางหารด้วย2จ้า มาลองดูตัวอย่างกันนะ จงสร้างวงกลมให้เส้นผ่านศูนย์กลาง ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง AC ที่กำหนดให้ พร้อมตั้งชื่อจุดศูนย์กลางและเส้นผ่านศูนย์กลาง วิธีทำขั้นที่ 1 วัดความยาวของส่วนของเส้นตรง AC และแบ่งครึ่งความยาวที่วัดได้โดยหารด้วย 2 ขั้นที่ 2 กำหนดจุด B เป็นจุดศูนย์กลาง ขั้นที่ 3 กางวงเวียนรัศมียาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของความยาวของส่วน
นักเรียนดูคลิปกันจบแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนดูคลิปกันจบแล้วนะคะ ครูก็มีการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 70 ถึง 71 งานมันไม่เยอะเนาะ มันก็เป็นแค่การสร้างรูปวงกลมขึ้นมา ก็ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะสำหรับการสร้างรูปวงกลม อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็อย่างในคลิปตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นวงเวียนเนาะ นักเรียนมีกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนยังไม่มี น่าจะมีกันแล้วแหละ เพราะว่า แจกอุปกรณ์เทอมที่แล้วได้ไปแล้วเนาะ โอเคค่ะ ก็ให้นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อ ระบุ เส้นต่างๆมาให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนความยาวระบุกับรูปวงกลมมาด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น วงกลม A ให้รัศมียาว 7 เซนติเมตร นักเรียนก็อย่าลืมเขียนตรงเส้นรัศมีว่ายาวเท่าไหร่ที่นักเรียนทำมานะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ